ราศี ที่ในช่วงนี้ดวงเปิดมีกำลังสู้แล้ว สำเร็จบวกรวย <laughs> มันอันนี้คุณชอบนะได้แก่ราศีมังกรฟันธงครับ ราศีมังกรเป็นคนหัวโบราณราศีมังกรเป็นคนงกราศีมังกรเป็นคนนิสัยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงราศีมังกรเป็นคน ติดบ้านติดที่ใช่ไหม อันนี้ลากพื้นดวง คอมเมนต์หน่อยเล่า detail ชีวิตเพื่อจะได้เป็นข้อมูลให้อาจารย์มาสาธยายขยายความให้คุณที่เกิดราศีมังกรได้ติดตามกันทุก15วันลายปักอย่างนี้ดีไหมใครคอมเมนต์ขอให้รวยสมดังที่ได้ฟันธงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ว่าไทยว่ารวยในเวลานี้เขาเรียกว่าดาวจรหรือดวงจร คือในเวลานี้เนี่ยนะครับ ชาวลัคนาราศีมังกร มีดาวประจำตัวคือดาวเสาร์ โหราศาสตร์กล่าวไว้เป็นปรัชญาว่าโทษทุกข์ให้ทายเสาร์ ราศีมังกรเนี่ยนะหรือคนเกิดวันเสาร์จึงหน้าแก่ก่อนวัย หรือคิดอะไรที่แบบโบราณโบราณ ทำไมคนเกิดราศีมังกร จึงมีสภาพเป็นแบบนี้เราดูหลักทางดาราศาสตร์นะศูนย์กลางแห่งจักรวาลคือดาวอะไรอาทิตย์ ถัดมาพระพุธถัดมาพระศุกร์แล้วจึงโลกของเราใช่ไหม และมีพระจันทร์โคจรรอบโลกดาวเคราะห์วงนอกดวงแรกดาวอังคารแล้วก็พระฤหัสบดีและพระเสาร์แสดงพระเสาร์ไกลจากพระอาทิตย์มากแล้ววงโคจรทุกดาวทุกดวงต้องโคจรรอบพระอาทิตย์แปลว่าอะไรวงรอบของพระเสาร์ไกลสุดไง <laughs> มันจึงแก่ไงมันจึงโบราณเห็นไหมไม่เคยมีใครอธิบายมันมาจากนี้ในเวลานี้ดาวเสาร์จะโคจรอยู่ในราศีกุมตามหลักโหราศาสตร์คือเรือนการเงินของชาวราศีมังกร แปลว่าตั้งแต่1มีนาคม ปี2566ที่ผ่านมาไป2ปีครึ่ง ดาวประจำตัวของชาวราศีมังกรไปอยู่ในเรือนเงิน แปลว่าจะต้องขยันหาเงินมุ่งหาเงินมีเป้าหมายว่าต้องรวยนี่เห็นไหมคุณได้เคล็ดแล้วนะมีเป้าหมายต้องรวยมีเป้าหมายว่าจะเป็นหนี้เพื่อซื้อทรัพย์สินเช่นที่ดินบ้าน คุณทำคุณจะประสบความสำเร็จ ฟันธง โอ้นี่ได้อีกเคล็ดลับหนึ่งเห็นไหม เพราะหลักวิชา องค์ความรู้ประสบการณ์บอกกล่าว ในเวลานี้เนี่ยดาวอังคาร จรทับเรือนชะตาชาวราศีมังกรมาตั้งแต่15กุมภาพันธ์ถึงวันที่15มีนาคม45วัน15มีนาคมปุ๊บดาวอังคารยกจากราศีมังกรเข้าราศีกุม แล้วไปจะเอกับดาวศุกร์ ไอ้ดาวคู่นี้ดีนะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเป็นดาวคู่มิตรมันจะเกื้อกูลกิจให้เกิดรายได้ไงแต่ไปเจอกับดาวเสาร์ด้วยก็แปลว่า หากมีหนี้สินอยู่ก็ต้องได้มาก็ต้องใช้หนี้ไปเป็นช่วงเงินหมุนได้มาใช้หนี้ไป ดาวพฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวตัวแทนของบุญกุศลคุณความดีโชคลาภไง โคจรอยู่ในราศีเมษเป็น4กับดวงชะตาอันหนึ่งจันทร์เป็น11แท้แก่รักพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุข3ดังนี้จักเจริญยิ่งยศนาเพราะฉะนั้นมันจึงเป็นช่วงดวงชะตาดวงเปิด ดวงสู้แล้วรวยขยันแล้วสำเร็จแล้วดาวที่ไปชุมนุมกันอยู่ในเรือนการเงินคือดาวอังคารดาวศุกร์เนี่ยมันจะได้เงิน ได้เงินจากการงานเลยนะช่วงนี้ขยันติดต่อคุณอาจจะตอนนี้หมดกำลังใจอยู่ไงพอคุณดูคลิปนี้มีกำลังใจเงี้ยโอ้โหดีเลยนะเดี๋ยวคุณได้เงินนะอะไรที่กระทุ้งทำให้ได้เงินทำบุญกับคนป่วยคนเจ็บเด็กกำพร้าดวงวิญญาณทารกที่ถูกทำแท้งนะทำบุญที่วัดแคสุพรรณวัดสาลอยโคราชวัดเจ้าอามนะฝั่งธนนะบริจาคโลหิตนะ แล้วอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรคุณสังเกตไหม การทำบุญกับ ผู้ที่ไม่มีโอกาส เช่นมูลนิธิต่างๆที่ช่วยเหลือคนยากไร้คนลำบากคนประสบบุญหมวดทานเนี่ยมันจะทำให้เกิดทรัพย์ แล้วเราช่วยผู้วิญญาณเหล่านี้เขาเป็นผู้ที่ไม่มีโอกาสเด็กทารกที่ถูกแท้งเขามีโอกาสได้สร้างบุญอีกแล้วเราทำให้เขาหรือคนที่เขากำลังจะเป็นจะตายเราบริจาคโลหิตช่วยเขา เขาก็สาธุ มันจะเกิดอานิสงส์เร็วมากเลย นะเป็นเรื่องดีควรจะมีพระกิ่งพุทธสีหิงไว้ติดตัวหรือพระกิ่งที่คุณศรัทธาที่มีประจำบ้านเอามาติดตัว สีพึ่งพระหริหระ พระหริหระคือพระศิวะและพระนารายณ์ ตอนผมหุงกวนในพิธีที่วัดเจ้าอามจุดไฟจากพระอาทิตย์นะ ใช้เลนนูนจุดไฟจากพระอาทิตย์ในเลิก แล้วเอามาจุดกับไม้มงคลเช่นไม้มะยมนะไม้ที่เป็นมงคลทั้งหลายนะแล้วหุงกวนแล้วบวงสรวงพระศิวะพระนารายณ์ให้เป็นมหามงคลคุณเกิดราศีมังกรได้ใช้นะ แล้วดาวพุธเนี่ย สีเขียวใช่ไหมจรอยู่ ในมุมที่เกื้อกูลโยกหน้ามันจะปากพาให้เกิดทรัพย์ติดต่อเอกสารเจรจาซื้อง่ายขายคล่อง ใช้พระหริหระ สีพึ่งฟันธงเป็นมงคลนะครับนี่คือสิ่งที่เสริมหนุนกระทำและดวงดีเพราะนั้นในรอบปักนี้ 15-30 มีนาคมดวงคุณดีแน่ๆขอให้ดวงเปิดสมปรารถนาอีทางบุญญาพลังบุญที่ผมได้สร้างมาเกื้อกูลต่อคุณที่เกิดในราศีมังกรให้โชคดีดังที่ได้พยากรณ์นะครับ เดี๋ยวชาวราศีมังกรที่ชมคลิปนี้ นะสำหรับใน Facebook เนี่ยปัจจุบันเขามีการปิดกั้นเยอะมากนะขอให้ กดถูกใจแชร์ไปให้มากที่สุดเพื่อเป็นกำลังใจแก่อาจารย์นะครับ และจะเป็นกำลังใจมากยิ่งขึ้น เมื่อเจ้าของสินค้าและผลิตภัณฑ์เห็นว่าคลิปใหม่ที่ทำตอนนี้ก็คือ 12 ราศี on social ที่ผ่านมาคุณจะเห็นอาจารย์ในทีวีช่อง 3 12 ราศี 19 ปี แต่ครั้งนี้ก็จะมาเห็นใน สื่อโซเชียลคุณสามารถติดต่อเพื่อมา ให้ผมโฆษณาประชาสัมพันธ์นะครับติดต่อคอนแทคข้างล่างเลยครับแต่ขอพูดคุยก่อนนะครับว่าเป็นสินค้าและบริการผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้หลอกลวงคนที่น่าเชื่อถือเราจะช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ดวงเปิดมีกำลังสู้แล้วรวยสำเร็จ ได้แก่ชาวราศีมังกรฟันธงครับ